สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้ผมก็โดนล่อไปอีกแล้วนะทุกคนกับ หกสิบเก้า ก็คือ เจ็ดสิบ นั่นแหละ ล่อไปแล้วอีกหนึ่งแพ็คนะ เนื่องจากว่าไอ้ตรงไหนน่ะเขาเรียกว่าตรงไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ย นี่นะตัวนี้ตรงนี้ทุกคน ผมขาด ผมอยากได้ E เพื่อที่จะเอาไปแลก ไอ้ สองพัน นะ แล้วก็ A อีกตัวหนึ่งนะ เออ ผมอยากได้ A กับ E แลก หนึ่งพัน ส่วนไอ้ตัวนี้มันแลกไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ ก็คือเราขาด A กับ E ไอ้สองตัวนี้เป็นอะไรที่สำคัญมาก มาดูกันเราขาดแค่ A กับ E นะ ไม่รู้ว่า หกสิบเก้า บาทนี้เราจะได้ไหมทุกคน โดนล่อไปเยอะมาก ตั้ง หกสิบเก้า มันควรจะได้ไหม เออ นี่ดูกันเลยนะ ขอ A กับ E ขอแค่สองตัวนี้แหละนะทุกคน โอ้ เราเปิดผิด แสหู ช่ำเถอะ โอเค เรากะจะ ไอ ขอ A กับ E นะเพื่อน V มาเยอะมาก ขอ E ไหม ขอ E ไหมเพื่อน C ไอ้พวกนี้มันน่าจะเอาไปแลกอย่างอื่นได้ไหม Y แล้วมีแล้วนี่ Y อุ้ยเหลืออีกแค่สามใบเองทุกคน โอ A เราได้แล้วทุกคนเหลือ E ตัวเดียว ขอ E นะตัวนี้ E เถอะเพื่อน E สรุปเราได้แค่ หนึ่งพันนะ ต่อไหมเพื่อนๆ อยากต่ออยู่นะทุกคน อยากต่อไหมทุกคน ต่อไหม ต่อสิครับ รออะไร รออีกแป๊บหนึ่งนะ ไปอีกหนึ่งแพ็คนะทุกคน โอ้ จะซื้อให้ครบเลยดีไหมเนี่ย มันจำกัดอีกสามครั้งเอง มา ขอ A กับ E นะ เหมือนเดิมเลย เราไม่อยากได้แล้ว A นะ เดี๋ยวมันจะมา V กับ D ใช่ไหม C A กับ E เถอะเพื่อน นะ V A กับ E หน่อยเพื่อน โอ้โห E อย่าบอกว่าครั้งนี้มันจะฟรีนะ A กับ E นะเพื่อน E ขอ E ตัวเดียว โอ้โห ไอ้เปรต เฮ้ย กูละเหนื่อย หกสิบเก้าบาท กูไปฟรีฟรี เหนื่อยจริงอะไรจริงทุกคนนี่เราขาด มันคุ้มไหมเนี่ย ผมว่าแพ็คนี้คุ้มกว่าอีกนะ เนี่ย หนึ่งเจ็ดเก้าเนี่ย คุ้มกว่าอีกทุกคน <coughs> อย่าทำตามนะ ผมจะบอกให้อย่าทำตามทุกคน เนื่องจากว่ามันไม่คุ้ม แล้วมันจะได้ไหมเนี่ย ดูดิ ถามว่าตัวไหนอยากได้สุดแน่นอนว่าต้องเป็นพาร์มันแค่เอามาล่อเฉยๆนะ ที่คุณจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คืออะไร ซาโฮ สวิตชีเอล ไดลิท อะไรพวกเนี้ย เออ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณมีโอกาสได้ โอเคนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะ เราจะทำให้เป็นวิทยาทานก็ ถ้าเกิด ถ้าเพื่อนๆก็อาจ ถ้ายังจะทำก็ขอให้ดวงดีก็แล้วกันนะทุกคน บ๊ายบายไปละ